เข้ามาเล่นแล้วหมู่บ้านผมโดนบุกยับยับจนต้องอพยพลงไปใต้ดินขุดเหมืองกันทั้งหมู่บ้านเลยในเซิร์ฟ Thaicraft SMP แนวเอาตัวรอด พี วี พี เล่นได้ทั้งบนคอมแล้วก็มือถือ หลังจากที่ตอนก่อนเนี่ยผมลงคลิปการก่อตั้งหมู่บ้านไป วันถัดมาทัวร์ก็ยิ่งลงไม่หยุดมีทั้งคนคอยมาช่วยร่วมต่อสู้ป้องกันหมู่บ้านเล็กๆของพวกเราไปพร้อมๆกัน แล้วก็เช่นกันครับหมู่บ้านก็กลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของบรรดาแก๊งๆในเซิร์ฟตอนนี้ผมก็สามารถก่อตั้งแก๊งจนสมาชิกแก๊งเนี่ยมีชื่อบนหัวกันได้แล้วด้วย เพราะว่าในเซิร์ฟเขาก็มีระบบบริหารจัดการแก๊ง สามารถเอาตังค์มาอัปเกรดแก๊งให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วย แล้วถามว่าผมเอาตังค์มาจากไหน ส่วนใหญ่ก็เอาไผ่นี่แหละไปขายครับ ผมปลูกไผ่เป็นสวนเล็กๆไว้ที่ใกล้ๆหมู่บ้าน เอาไว้สำหรับส่งขายหาตังค์ เพราะว่าตังค์เนี่ยยังสามารถเอาไปซื้อไอเทมที่เป็นประโยชน์ต่างๆได้อีกเพียบเลย และในเซิร์ฟ Thaicraft เนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายแนวการเล่นที่รอเปิดให้เข้ามาสัมผัสกัน แต่ผมก็แนะนำให้มาลองความมันกันที่เซิร์ฟ SMP เนี่ยแหละครับ ที่ตอนนี้เนี่ยคนก็เล่นเยอะสุดๆ เข้ามาจอยกันตาม ไอ พี ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย แล้วมาเจอกันในเซิร์ฟเยอะๆนะครับ